ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ผึ้งตอมหอมบินดมกลิ่นบัวซ่อนตัวรำพันฝันใฝ่ เหมือนดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไปลมเร้าหรือไทยลำพอง คงจะเด็ดบัวบาน ครวญคิดนานวันเจ้าของ ใจไม้ดึงโน้มลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองประทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบานก็เกรงสะท้านถึงการดอกตูม แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิจะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวน อกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดน พิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็ค้อนแสนงอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกวจะเด็ดดอกไหนกันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวญคิดดูอยู่ไม่นานพอดอกตูมแย้มตระการดอกบานก็คงแห้งโหยกลีบราร่วงโรยหน้าช่าง ต้องลาแล้วหนอบัวช่องาม บาปเคราะห์และกรรมประดัง แล้วจำเรือน้อยคอยเขาฟังใบยอมกลับหลังหมดหวังทั้งตูมทั้งบาน ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ผึ้งตอมหอมบินดมกลิ่นบัวซ่อนตัวรำพันฝันใฝ่ เหมือนดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไปลมเร้าหรือไทยลำพอง คงจะเด็ดบัวบาน ครวญคิดนานวันเจ้าของ ใจไม้ดึงนุ่มลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของ จะชมทั้งสองประทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบาน ก็เกรงสถานถึงการดอกตูม แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิ จะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวน อกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดน พิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็ค้อนแสนงอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูม